สวัสดีค่ะทุกคนต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วที่เราทำเป็นแมงมุมนะคะคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการถักใยแมงมุมจากลวดกำมะหยี่เพื่อใช้เป็นพร็อพวัน Helloween กันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ โดยเราจะใช้ลวดกำมะหยี่สีขาวนะคะ มาพับครึ่งเพื่อหาจุดกึ่งกลางนะคะ ให้เราพับทั้งหมด 3 เส้นค่ะ แล้วก็จะนำมาวางพาดกันแบบนี้นะคะ วางตรงจุดกึ่งกลางที่เราพับไว้เมื่อกี้นะคะ ก็จะได้เป็น 6 แฉกแบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำลวดกำมะหยี่อีก 1 เส้นนะคะ เป็นเส้นที่ 4 มาม้วนแบบนี้ค่ะ ม้วนล็อกไว้นะคะ วนเสาทุกเสาเลยค่ะ มันจะมีทั้งหมด 6 เสาเนาะ วนแต่ละเสาไปนะคะ หาวน 1 รอบนะคะ เสร็จแล้วก็ตัดจบแบบนี้ค่ะ นี่คือชั้นแรกนะคะ ต่อไปชั้นที่ 2 ค่ะ เราก็จะวนเสาเหมือนกันนะคะ อันนี้เราตรงจุดเริ่มต้นเราก็จะกดล็อกปลายไว้นิดนึงนะคะ ไม่ให้ปลายมันโผล่นะ แล้วก็หมุนรอบเสาไปค่ะ แต่ตรงกลางอ่ะ พยายามให้มันหย่อนนะคะ ไม่ต้องตึงนะ แบบนี้ค่ะ กดใช้นิ้วกดลงนะคะ พยายามอย่าให้มันตึงมากนะคะ พอสุดเส้นที่ 1 ไม่พอนะคะ เราก็จะเอาอีกเส้นหนึ่งมาต่อนะคะ พาดลงไปแบบนี้เลยค่ะ พยายามอย่าให้มันตึงนะคะ ตรงกลาง ให้มันโค้งนิดนึง รอบที่ 2 เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปจะเป็นชั้นที่ 3 นะคะ ก็เริ่มล็อกใหม่เลย จะเริ่มฝั่งไหนก่อนก็ได้นะคะ ม้วน พยายามอย่าให้มันตึงนะคะ ให้มันแบบหย่อนๆ ยันๆตรงกลางนะคะ เหมือนใยแมงมุมเลยค่ะ ถ้ามันตึงมันจะกลายเป็นกระจก 6 ด้านนะคะ มันจะดูไม่สวย อันนี้ก็ต่ออีกเส้นหนึ่งนะคะ ใช้นิ้วดันดันดู เสร็จแล้วก็หมุนล็อกแบบนี้ค่ะ ชั้นที่ 3 เสร็จไปแล้ว ก็ตัดปลายค่ะ ม้วนเก็บ ต่อไปเป็นชั้นที่ 4 ค่ะ ก็ ม้วนล็อกปลายนะคะ พยายามอย่าให้ปลายมันโผล่นะคะ เพราะว่าค่อนข้างจะคมนิดนึง บิดเบี้ยวบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า ใยแมงมุมก็ไม่ได้เท่ากัน เสมอไปนะคะ แล้วก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะคะ ยาวตัดสั้นต่อไม่พอเอาใหม่นะคะ เราจะ หมุนไปเรื่อยๆนะคะ จนเต็มวงนะ จะทำทั้งหมดประมาณ 1 2 3 4 5 ชั้นนะคะ หรือว่าใครจะทำได้เยอะกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะ เอาตามความเหมาะสมได้เลย ชั้นที่ 4 เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตัดปลายส่วนเกินออกไปนะคะ ต่อไปชั้นที่ 5 นะคะ ก็จะเป็นชั้นสุดท้าย หรือถ้าใครอยากได้ วงใหญ่ก็สามารถเพิ่มชั้นได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปแบบ เร็วนิดนึงนะคะ เอาละค่ะ เมื่อเราได้ครบทั้ง 5 ชั้นแล้วนะคะ เราก็จะมาพับเก็บปลายนะคะ พับลงแบบนี้ แล้วก็ตัดส่วนเกินที่เหลือออกไปนะคะ พยายามจะไม่ให้มันคมนะคะ เผื่อเด็กๆนำไปใช้นะคะ มันจะได้ไม่ทิ่มมือเอา แบบนี้ค่ะ พับลงทั้ง 6 มุมเลยนะคะ คราวนี้ก็เสร็จแล้วนะคะใยแมงมุมของเรา เดี๋ยวเราจะนำตัวแมงมุมมาประกอบเข้ากับใยนะคะ แล้วก็กะระยะดูนะคะว่าเราจะวางไว้ระดับไหน นี่เราจะวางไว้ตรงจุดกึ่งกลางนะคะ ให้เหมือนมันไต่บนใยแมงมุมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ยิงกาวล็อกไว้เลย เดี๋ยวเราจะมาจัดระเบียบขาแมงมุมนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บตรงส่วนปลายนะคะ เดี๋ยวมันจะไปทิ่มตาเด็กๆได้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้กาวร้อนยิงตรงปลายนิดนึงนะคะ แล้วก็ให้มันยึดกับใยแมงมุมไว้ และไม่ให้ขามันโยกเยกนะคะ นะคะ จะเก็บทั้ง 8 ขาเลย แต่กาวสักนิดเดียวพอนะคะ คราวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ชมเจ้าแมงมุมยักษ์ของเรานะคะ จากนั้นนะคะเราก็เอามาประกอบกับตัวกิ๊บหรือว่าจะใช้เป็นที่คาดผมแบบนี้ก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ